รถหกล้อเข้าใหม่นะครับ ตู้แห้งสิบบาน ความยาวตู้นะครับ เจ็ดเมตรหกสิบ Hino Victor สองร้อยสี่สิบแรงม้าปีหกสิบนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เรารื้อทำความสะอาดให้ใหม่ ทำการล้างนะครับ ส่วนเบาะฉีกขาดเราส่งไปหุ้มให้ใหม่นะครับ มีสองคันให้เลือกนะครับ สำหรับท่านไหน กำลังมองหาอยู่นะครับ รถห้างแท้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่มีชนหนัก รถพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับท่านไหน จะให้ทางร้าน เก็บงานให้นะครับ สามารถเลือกสีเลือกลายได้นะครับ สนใจนะครับ เข้ามาดูรถ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม ร้านเปิดทุกวันนะครับ สนใจโทรมานะครับผม สวัสดีครับ